ค่ะรู้จักพี่พลจากเพื่อนคนนึงค่ะที่เคยมาเรียนกับพี่พลเขาบอกว่าพี่เนี่ยของจริงเพราะว่าเขาก็เรียนมาจากหลายที่ก็โดนไปเยอะเหมือนกันแบบค่าเรียนนะคะโดนหลอกก็เยอะไม่จริงก็เยอะอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยพี่พลของจริงจริงใจไม่กักแล้วก็พร้อมให้ลูกศิษย์เสมอคือหมายถึงว่าลูกศิษย์ถามอะไรเขาก็จะตอบตามที่แบบว่าประสบการณ์ของพี่พลนะคะ ใช่ แล้วก็เพื่อนเอ็กก็บอกว่าเออมี YouTube แกลองไปฟังเปิดก่อนก็ได้แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเรียนหรือไม่เรียนเอ็กก็เลยเริ่มติดตามพี่พลจากที่ YouTube ก่อนแล้วค่อยมาที่ Facebook ค่ะ อ่าค่ะก็ที่เอ็นรู้เพราะว่าเอ็นรู้มารู้ว่าพี่พลเทรดสั้นเพราะว่าก่อนหน้าที่จะไปดูหน้าเทรดพี่พลที่ Facebook อะเอ็นดูจาก YouTube ก่อนดูที่พี่พลสอนก่อนแล้วพี่พลก็จะบอกตลอดว่าเออพี่พลเทรดสั้นเป็นคนใจบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็เลยไปดูหน้าเทรดพี่พลแล้วรู้สึกว่าเอ้ยหน้าเทรดพี่พลทำไมเข้าคมจังทำไมแบบเทรดแป๊บเดียวก็ได้กำไรแล้วแล้วแบบ win rate สูงตลอดเนี่ยค่ะพี่พล ใช่ซึ่งตอบโจทย์ตัวเองมากซึ่งเป็นคนที่แบบอืมก่อนหน้านี้เอจะเทรดแบบทั้งสั้นทั้งยาวก็คือไม่รู้ตัวเองว่าเป็นคนชอบเทรดอะไรแต่ลึกๆอะเวลาเทรดยาวอะจะรู้สึกว่าไม่โอเคไม่กังวลใจเครียดอะไรเงี้ยคือนอนไม่หลับอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยพี่คนนี้แหละน่าจะแบบเทรดแนวแนวเดียวกับเราอะไรเงี้ยค่ะ อันแรกก็คือเอ็ดดูจาก YouTube ใช่ไหมเอ็ดก็ดูคลิปพี่พลตั้งแต่อันแรกถึงล่าสุดเลยเอ็ดก็รู้สึกว่าเออพี่คนเนี้ยเขาจริงใจเขาแบบไม่กักความรู้เลยแบบรู้อะไรลูกศิษย์เขาเรียกว่านักเรียนถามอะไรก็ตอบตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นผลงานของพี่พลที่แบบเออเทรดได้แม่นเข้าคมแล้วก็เห็นผลงานของนักเรียนของพี่พลอะ win rate สูงแล้วก็ สอบ port fund ต่างๆก็ถอนได้เงินไม่ใช่แบบสอบแล้วก็ สอบเฉยๆแต่ไม่ได้เห็นผลงานว่าเออเขาถอนได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งบางที่อะเขาก็แค่บอกว่าเออสอบได้สอบได้แต่ไม่เห็นว่าถอนเงินได้เลยแต่อันเนี้ยเห็นแบบเป็นตัวเงินว่าเออถอนได้จริงๆนะ ก่อนมาเรียนก็คือเอ็กก็เคยไปเรียนที่นึงแต่พอเอสเอามาใช้แล้วอะรู้สึกว่ามันยังไม่แม่นคือเขาไม่ได้สอนแบบเขาสอนเหมือนสอนผิวเผินมากกว่าถ้าเปรียบเทียบกับพี่พลนะแล้วเวลาเอสเอาไปใช้จริงอะมันรู้สึกว่าแบบได้ได้เสียเสียได้ได้เสียเสียอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาจะสอนสไตล์แบบเทรดยาวอะพี่พลเออมันไม่เข้ากับจริตเอสแล้วแบบ อู้แล้วเมื่อไหร่มันจะจบสักทีวะแบบบางทีก็กิน stop loss ไปแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่รอจนแบบว่ากลับมาเสียอีกรอบอะเออแทนที่จะปิดกำไรตั้งแต่แรกแล้วไม่รู้เราจะไปรอถึง TP ทำไมตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ เออมันไม่น่าใช่เราแล้วก็เขาไม่ได้ให้ทำการบ้านเราก็เลยไม่รู้ว่าเราอะอ่อนตรงไหน เออแล้วเวลาถามเราก็ไม่รู้ว่าจะถามอะไรเพราะเราไม่รู้แบบ เราไม่รู้จุดอ่อนของเราอ่ะพี่พลเออเขาแบบไม่ได้ให้ทำการบ้านเหมือนพี่พลนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าต้องถามตรงไหนยังไงแต่พี่พลคือให้ทำการบ้านแล้วเราก็รู้ว่าเนี่ยเราอ่อนตรงนี้อยู่นะเราก็เลยกลับไปดูวิดีโอของพี่พลได้อะค่ะ ใช่ แล้วก็พอแบบพี่พลสอนอะไรหลายๆอย่างมันเลยทำให้แบบ เออเรารู้ว่าเราเหมาะกับอะไรจริตเราเป็นแบบไหนแล้วพอได้ลองทำจริงๆมันก็แบบเฮ้ยมันใช่ตัวเรามากขึ้นก็คือไม่สับสนในชีวิตอะค่ะ ก็คือหลังจากที่ได้เรียนกับพี่พลรู้สึกเลยว่าตัวเองอ่ะมีจุดเข้าที่ดีกว่าเดิมมากๆแล้วก็เข้าไปแล้วอ่ะ TP เลย TP บ่อย win rate สูง แล้วก็ทำให้เรามั่นใจมีกำลังใจในการเทรดมากขึ้นนะคะ ใช่ค่ะ อ๋องั้นพูดถึงความแตกต่างก่อนละกันนะคะ ก็คือที่อื่นอาจจะเน้นให้ดูวิดีโอเป็นหลักไม่ได้ให้เราฝึกหน้าเทรดหรือฝึกสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาแต่ของพี่พลอาจจะเน้นทั้งสองอย่างก็คือต้องดูวิดีโอให้จบแล้วไม่ใช่จบแค่รอบเรียนรอบเดียวนะต้องจบสองรอบขึ้นไปด้วยแล้วก็จดสรุปในแต่ละบทว่า main หลักๆคืออะไร แล้วก็ถ้าอันไหนไม่เข้าใจก็ถามพี่พลได้โดยตรงค่ะหลังจากระหว่างเรียนดูวิดีโออะค่ะ ก็พอดูเสร็จก็มีจะให้ทำการบ้านแล้วก็ไม่ได้ทำครั้งเดียวด้วยทำหลายครั้งหลายตัวตาม step ที่พี่พลแจงไว้ในที่รายละเอียดอะค่ะซึ่งเอสอะชอบนะเพราะว่ามันทำให้รู้ว่าเอสอะอ่อนตรงไหนเรายังไม่ get ตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนแล้วเราก็สามารถกลับไปดูย้อนกลับไปดูวิดีโอนั้นได้ที่พี่พลสอนนะคะ มาปรับใช้แล้วก็ไปทำการบ้านต่อก็จะแบบก็การบ้านแต่ละอันก็มันก็จะพัฒนามากขึ้นนะคะ ทำให้เราพัฒนามากขึ้นเวลาถามถามได้เลยด้วยนะก็คือเราไม่เข้าใจตรงไหนแล้วก็แคปหน้าจอเนี่ยว่าเราไม่เข้าใจตรงนี้แล้วก็ไปถามพี่พลได้เลยพี่พลก็ตอบนะวันนั้นเลยก็คือแบบไม่รอนานเลยค่ะ ใช่ ปัญหาที่ใหญ่หลวงที่สุดก็คือไม่มีหน้าเทรดเป็นของตัวเองเทรดมั่วก็คือเขาสอนอะไรมาก็ เทรดตามเขาซึ่งบางครั้งก็แบบมันก็ไม่ได้ตรงกับหน้ากราฟแล้วก็ไม่ได้ตรงกับจริตเรา ไม่ตรงกับ session ที่เราแบบ session นิวยอร์กลอนดอนก็คือมันไม่ตรงเลยค่ะมันคือเหมือนแบบ มันไม่ตรงอ่ะมันไม่มีความเข้าใจใน forex หรือการเทรดอะไรเลยเขาสอนแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก่อนมาเรียนอ่ะเอตกตรงหน้าที่ไม่มีหน้าเทรดชัดเจนใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้สอนเป็นทีละ step เขาแค่สอนแบบอะไรก็ไม่รู้ที่เขาแบบคือเขายำมาเลยซึ่งทำให้เราสับสนว่างงว่าเราต้องใช้อันไหนก่อนดูตรงไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ที่พี่พล สอน coaching ก็คือพี่พลจะบอกตั้งแต่พื้นฐานเลยค่ะเริ่มต้นของ Forex แล้วก็ เทคนิคต่างๆเทคนิคคือวิชาต่างๆที่แบบเราต้องดูอันไหนก่อนดูแล้วพอดูอันนี้แล้วก็ต้องมาดูอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็น step สามารถทำให้คนที่ ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยรู้เรื่องก็คือไม่มีพื้นฐานใดๆอะทำแบบเข้าใจได้ง่ายอะค่ะใช่มันเป็นลำดับความคิดเป็น step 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 อย่างเงี้ยมันเลยทำให้แบบ เออมันเราเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ไม่ทำให้เราท้อว่าเราแบบเฮ้ยทำไม่ได้นะไม่เข้าใจนะไม่อันนี้ไม่มีค่ะก็คือมันจะแบบเหมือนเราได้เรียนกับพี่พลแล้วเราแบบเหมือนพัฒนาตนเองได้ไปเรื่อยๆอาจจะช้ากว่าคนอื่นนิดนึงแต่ถ้าพี่พลก็บอกว่าเออไม่เป็นไรก็ลองย้อนไปดูลองย้อนไปดูลองไปฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือ มันเหมาะกับคนที่แบบไม่รู้อะไรเลยก็มาเรียนได้อะพี่พลมันง่ายมันเข้าใจง่ายมันเป็นอะไรที่แบบ เออแค่ตั้งใจเรียนตั้งใจทำการบ้านนะคะซึ่งที่อื่นเขาไม่ได้สอนเป็น step อะไรแบบนี้ไม่ได้ให้ฝึกเป็น step แบบนี้ใช่แล้วเราก็ที่อื่นแล้วเราก็เอามาใช้ไม่เป็นอ่ะเพราะเราไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรก่อนหลังอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ ซึ่งสามารถแก้ปัญหาคนที่แบบว่าไม่รู้จะเทรดยังไงได้อะค่ะเขาน่าจะเป็นเหมือนเอ็นนะแบบก็รู้แล้วไงต่อแล้วรู้แล้วเอาไปใช้ยังไงเออเหมือนแบบรู้แต่เอาไปใช้ไม่เป็นมากกว่า ใช่เออรู้นะเขาสอนรู้นะแล้วเราใช้ยังไงล่ะอะไรเงี้ยเขาไม่ได้บอกถึงขั้นแบบลึกขนาดนั้นนะเออ ใช่เหมือนอันนี้เหมือนมาบ่นเลยนะพี่เนาะ ก็พี่พลจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นนะคะในส่วนของวิดีโอตั้งแต่เริ่มต้น Forex เลยว่า Forex คืออะไรมีตัวไหนบ้างที่เป็นตัวหลัก แล้วก็จนถึงวิชาเทคนิคต่างๆที่จะนำมาใช้ในการเทรด ซึ่งการสอนของพี่พลนะเอ็ดว่าเข้าใจง่ายนะเพราะว่ามีการเรียงลำดับตั้งแต่พื้นฐานไปถึง อะไรที่มันที่แบบเป็นเทคนิคเป็นอะไรเทคนิคจ๋าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็น step ไม่ใช่โดดไปโดดมาเดี๋ยวฉันจะวันนี้ฉันจะสอนอันนี้พรุ่งนี้ฉันจะสอนอันเนี้ยก็คือไม่ใช่ค่ะมันเป็น step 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 เลยก็คือทำให้คนอย่างเอดาก็คือเป็นคนเข้าใจยากอ่ะก็สามารถเข้าใจง่ายไม่สับสนแล้วก็ทำให้เราอ่ะได้เรียนรู้ไวแล้วคือมีอะไรที่ติดขัดตรงไหนก็สามารถถามพี่พลได้เลย แล้วพอถึง step การบ้านนะคะพี่พลก็จะ ตรวจละเอียดมากตรงไหนที่ผิดก็บอกเลยว่าผิดเอออย่าทำเน้นย้ำเลยว่าอย่าทำอีกนะครั้งหน้าถ้าพี่พลเห็นมานี่จะโดนอะไรเงี้ยเออ อะไรแล้วนักเรียนเราก็ไม่ค่อยกล้าทำค่ะกลัวค่ะกลัวโดนค่ะกลัวโดนว่าแต่พี่พลไม่ดุนะก็คือเข้าใจพี่พลแหละว่าต้องการให้ น้องอ่ะน้องๆอ่ะแบบแก้ไขงานจริงๆไม่ใช่ปล่อยปละละเลยว่าสิ่งที่ตัวเองผิดแล้วเธอยังทำอยู่แล้วเธอจะเทรดได้ยังไงล่ะอะไรเงี้ยเออเข้าใจค่ะเข้าใจ แล้วก็ เออเหมือนบางอย่างอะเราไม่รู้เรามองข้ามเนาะว่าเราลืมดูตัวนี้นะพี่พลก็แบบแค่ดูกราฟอะรู้เลยว่าแบบอ้าวทำไมเข้าตรงนี้ล่ะทำไมไม่เข้าก่อนหน้านี้ล่ะอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นจุดเข้าที่ดีกว่าและ win rate สูงกว่ามันคมกว่าอะไรเงี้ยพี่ พลก็จะติงในส่วนนี้แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยเราเข้าช้าไปนะเออถ้าเข้าช้าแบบนี้ you win rate you อาจจะไม่ถึงหรือว่า TP อาจจะไม่ถึงอาจจะได้แค่50อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนเป็นจี้จุดที่เราแบบ อันที่เรารู้แต่ก็ยังทำแล้วก็อันที่เราไม่รู้พี่พลก็บอกอะไรอย่างเงี้ยเออเอชอบตรงนี้ตรงที่แบบ เออทำไมเราไม่รู้วะทำไมแต่พี่พลรู้เออเอชอบตรงนี้อ่ะแล้วก็ทำให้เอเทรดได้สวยขึ้นคมขึ้นแล้วก็ได้กำไรบ่อยมากเออได้กำไรแบบ อ้าวเราได้กำไรอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยเออเหมือนแบบไม่น่าเชื่อว่าเราทำได้เงี้ยค่ะใช่เป็นแบบคมมาก ค่ะค่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นอาชีพเสริมก่อนค่ะ ใช่เพราะว่าส่วนตัวเอก็มีธุรกิจที่บ้านเนาะแล้วก็เอจะพยายามแบบเก็บตังค์ที่แบบยอมที่จะเทรดจะเสียนี้ได้ถึงไปเทรดตามที่พี่พลบอกอะค่ะ แล้วก็ มั่นใจในหน้าเทรดนะเพราะว่าตั้งแต่ฝึกการบ้านมาก็คือ win rate ก็สูงมาตลอด80ขึ้นตลอดอะไรเงี้ยแล้วไม่ได้แค่แบบว่าได้แค่50นะแต่ถึง TP ตลอดใช่ ใช่ค่ะไม่ได้แบบปาคือปาทิ้งไม่เยอะแต่ TP ถึง TP อ่ะเยอะกว่าอีกค่ะใช่ก็เลยค่อนข้างมั่นใจกับหน้าเทรดที่พี่พลสอนแล้วก็ความรู้ที่ได้มาคือคุ้มมากค่ะพี่ก็คือเชื่อว่าแบบ สามารถแบบ ตั้งตัวได้เลยอ่ะ อ่าใช่ก็คือแบบเหมือนเป็นรายได้ทางที่สองได้เลยก็คือควบคู่กันไปกับรายได้หลักได้เลยอะค่ะเอเชื่อว่าอย่างนั้นนะอืมใช่ค่ะเพราะดูจากการบ้านดูจาก win rate ดูจากฝีมือตัวเองที่พี่พลสอนมาอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้ค่อนข้างมั่นใจว่าจะสามารถ เพิ่มรายได้ขึ้นมาได้ก็คือมีรายได้สองทางได้ที่โดยที่แบบ กำไรได้พอๆกันหรือบางทีเอ็นคิดว่าเทรดก็น่าจะได้กำไรมากกว่าด้วย ใช่ค่ะ อันนี้ใช้งานได้จริงเพราะว่าเจอกับตัวเพราะว่าตอนแรกดูวิดีโออย่างเดียวไม่ได้ตอนยังไม่ได้ส่งการบ้านเพราะว่าเข้าใจผิดว่าต้องเจอพี่พลก่อนค่อยส่งแล้วพอเอ็ดดูแล้วก็ลองไปเทรดคือ win rate คือดีมากคือได้กำไรแบบพอร์ตไม่แตกแล้วอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็เออดีมากแล้วพี่พลแล้วก่อนจะเข้าสอนสดเนาะพี่พลก็โทรมาว่าเออเอสทำไมไม่ส่งการบ้านอะไรก็บอกว่า พี่พลเนี่ยเอสเทรดได้แล้วนะเทรดทองเทรดอะไรอย่างเงี้ยเอสเทรดได้แล้วได้กำไรแล้วพี่บอกไม่เธอต้องส่งการบ้านก่อนอย่าเพิ่งเทรด เฮ้ยแต่ดีจริงค่ะวิดีโอคือดีจริงคือแบบ คือมันจบที่วิดีโอเลยคือคำถามที่นักเรียนเคยถามแบบ แล้วเป็นคำถามที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะที่เราไม่เข้าใจอ่ะก็มีนักเรียนถามค่ะก่อนหน้านั้นที่พี่พลอัดวิดีโอให้ก็คือถ้าเอาวิดีโอไปแล้วก็คือสามารถเข้าใจได้ประมาณ 80%ได้เลยอ่ะแล้วก็อีก 20%ที่เราแบบว่ายังติดอยู่หรือนักเรียนคนนั้นเขายังไม่ได้ถามอะไรอย่างเงี้ย เราค่อยมาถามพี่พลตอนเรียนสดก็ได้แต่ การันตีว่าแค่วิดีโอคุณก็สามารถแบบทำได้แล้วอะเออใช่ ค่ะ บรรยากาศโดยรวมก็คือก่อนหน้าที่จะมาเจอพี่พลตัวจริงอะเนาะก็แบบได้ยินเสียงมานานพี่พลดุอะไรเงี้ยเดี๋ยวเจอไม้ลงไม้เลียวอะไรเงี้ยพี่บอมมาแหละนี่เป็นคนพูด <laughs> พี่บอมว่าขู่เนี่ยเดี๋ยวถ้าทำแบบเนี้ยเดี๋ยวโดนดุนะอะไรเงี้ย เออก็ก่อนคืนนั้นก็มีนอนไม่หลับบ้างแต่ก็ ทำตัวแบบสบายๆแหละชิวๆแหละเพราะว่า เราก็แบบเอ้ยเราก็ไม่ได้ไม่น่าจะทำอะไรผิดนะการบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบพยายามที่แบบเชื่อฟังพี่พลว่าอันไหนไม่ให้ทำก็จะไม่ค่อยทำอะค่ะ ก็ถือก็สนุกก็คือพี่ๆที่ในคลาสสนุกมากที่จะเป็นนักเรียนพี่พลนะคะในคลาสสนุกมากก็คือพูดนู่นนี่นั่นส่วนพี่พลก็ไม่ดุค่ะไม่ดุ ถ้าบอกว่าจะดุก็ไม่ดุนะเอ็ดว่าเออมันเป็นปกติของครูที่อยากให้เราได้ดีอะค่ะ ใช่อยากให้เราได้ดีเขาอาจจะแบบ ติงเขาเรียกว่าจี้จุดมากกว่า เออจี้จุดเรามากกว่าว่าเนี่ยยูผิดตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยต่อไปอย่าทำไม่ได้ดุที่แบบขนาดนั้นนะคะใช่ใช่ อันนั้นน่ะเป็นเอ็ดว่าพี่เขาก็คงแกล้งเราอีกทีหนึ่งค่ะที่บอกว่าพี่พลดุมากอะไรเงี้ยมันไม่ได้ดุขนาดนั้นค่ะใช่พี่เขาแกล้งเราค่ะ <laughs> ค่ะสนุกค่ะอยากให้มาเรียนมากๆเลยคือแบบเปลี่ยนชีวิตคนได้เลยจริงๆ อืม อันนี้ทำได้จริงค่ะใช่ทำได้จริงเข้าคม stop สั้น TP ไว สามอันเนี้ยก็คือได้จริงจริงๆใช่แล้วก็ที่เรียนมันจะมีกลุ่มเรียนใช่ไหมคะที่นักเรียนแต่ละคนก็จะส่งมาเลยว่าเนี่ยหน้าเทรดฉันเนี่ยเออ TP แล้วนะเข้าตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือคมเกือบทุกคนจนคิดว่าแบบ เฮ้ยมันจะเก่งเก่งทุกคนได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบแล้วส่วนใหญ่แบบเข้าก็เข้าเหมือนแบบจุดใกล้ๆกันนะคะ ใช่ใกล้ๆกันใกล้ๆกันเลยอะไรเงี้ยก็คือคมทุกคนเลยเก่งกันทุกคนมากที่แบบผ่านที่ที่พลสอนมาก็คือแบบเก่งกันทุกคนจริงๆค่ะใช่ เข้าคม stop สั้น TP ไว เออสามคำนี้จริงๆจริงๆค่ะก็คือถ้าดูวิดีโอหลายรอบแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านที่พลแบบจริงจังอะทำได้อยู่แล้วค่ะ ค่ะ มีพัฒนาการขึ้นมากค่ะ คือไม่ได้เข้ามั่ว แล้วก็รู้ว่าควรเข้าตรงนี้นะ มันจะได้ทำให้stop สั้น แล้วก็ TP ไว ค่ะ แล้ว พัฒนาหน้าเทรดก็คือพัฒนามากอะจนแบบเราสามารถได้win rate เกิน 80%ก็ถือว่าก็เก่งประมาณนึงแล้วอะเออเก่งมากก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อฝีมือตัวเองบอกเลยว่าไม่เชื่อเลยเพราะเคยแบบเสียมาตลอดพอร์ตแตกมาตลอดแล้วแบบไม่มั่นใจด้วยแบบ ไม่มั่นใจในการเข้าของตัวเองเลยแต่พอมาทำการบ้าน forward test back test อะไรอย่างเงี้ย มันทำได้จริงค่ะเพื่อนๆจริงมากๆเลยไม่ได้ ไม่อยากอวยนะแต่มันจริงจริงๆอ่ะไม่รู้จะพูดว่าจริงได้ยังไงเออได้มากกว่านี้แล้วอะ ใช่ พี่พลเหรอคะเป็นคนจริงจังจริงใจอยากให้นักเรียนเป็น แล้วก็ เป็นคนที่เก่งจริงค่ะแบบไม่ใช่แบบใครก็ไม่รู้เลยอะจากประสบการณ์ที่เรียนนะ ก็คือพี่พลอ่ะเป็นคนแบบจริงใจมากเลยคือแบบเราผิดตรงไหนเขาก็จะคอยแก้ตลอดทั้งที่เราทั้งในสิ่งที่เรารู้หรือไม่รู้เขาก็จี้จุดให้เราตลอดว่าแบบเอออย่าทำนะไม่งั้นทำแล้วยูก็จะเทรดเหมือนเดิมยูก็จะไม่พัฒนานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การสอนของพี่พลก็ดีมากๆเลยก็คือตั้งแต่ เอส เรียนเนาะเออก็มีแค่พี่พลเนี่ยแหละที่แบบโคตรตั้งใจสอนเลยอ่ะเออแบบตั้งใจสอนตั้งเอาใจใส่นักเรียนมากขนาดแบบเราไม่ทำการบ้านยังมีโทรตามอ่ะซึ่งไม่มีใครมาโทรตามเราขนาดนั้นนะ จริงใครจะมาคือแบบไม่มีใครมาแบบกระตุ้นเราให้เราแบบเฮ้ยขยันนะอะไรเงี้ยไม่มีนะคะเอเจอแต่พี่พลคนเดียวเลย ใช่ที่แบบ หวังดีกับลูกศิษย์มากๆเลยอ่ะโอ้รู้สึกว่าโชคดีสำหรับเอ็ดมากที่มาเจอพี่พลนะคะแล้วก็โค้ชบอมก็น่ารักค่ะน่ารักมากก็คือโค้ชบอมก็ตรวจละเอียดตรวจว่า เออแล้วก็ติงด้วยว่าทำไมทำกราฟอะไรมาแบบนี้ก็คือเหมือนแบบเขาแบบพยายามแบบติงเราว่าเราผิดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโค้ชบอมน่ารักค่ะน่ารักพี่บอมน่ารักมากก็คือถามส่วนตัวก็ได้นะพี่บอมก็ตอบนะคะคือเราไม่เข้าใจตรงไหนการบ้านตรงไหนพี่บอมก็ตอบเลยพี่บอมก็ไม่กักไม่อะไรคือใจดีกับน้องๆมากค่ะ ใช่ คือทั้งสองคนนี้เป็นแบบคุณครูที่น่ารักมากคุณครูที่จริงใจต่อเด็กมากๆพร้อมให้เสมอเราไม่รู้อะไรเขาก็พร้อมตอบเสมอค่ะ อ่า ก็อยากบอกว่าอย่าเสียเวลาค่ะจริงๆถ้าคุณได้ เออเอาจริงๆเอ็ก็เคยเสียเวลามาครั้งหนึ่งเนาะเอ็ก็อยากแบบเอาของตัวเองนี่แหละแบบอย่าเสียเวลาเลยอย่าเสียตังค์กับใครไม่รู้เลยซึ่งไม่รู้เขาเป็นจริงหรือเปล่าซึ่งตอนนั้นน่ะที่เราติดต่อไปเขาเราก็นึกว่าเป็นอ่ะแต่พอแบบมาเรียนจริงๆเขาไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มาเรียนกับพี่พลมากกว่าการก๊อปอะไรเงี้ยเอ็ว่ามันไม่ได้100%อ่ะถ้าผลงานดีจริงเขาก็ต้องกล้าทำของตัวเองป้าไม่น่ามาก๊อปเป้าวะอะไรเงี้ย อืมใช่ แสดงว่าก็ไม่ดีจริงนี่หว่าเอาของต้นฉบับไปอะไรอย่างนี้เอ๊ะคิดว่าแบบไม่ควรค่ะไม่ควรเอาของก๊อปก็เหมือนเราซื้อของปลอมอ่ะมันจะได้ของแท้ได้ยังไงแล้ววิชาเราก็เสียตังค์เหมือนกันนะหรืออาจจะเสียถูกกว่าแต่คุณแบบก็คุณไม่ได้แล้วถ้าคุณเอาไปเทรดคุณก็เสียอีกอ่ะก็คือมันเสียซ้ำซ้อนจะเสียทำไมซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าอยากลงทุนแบบจริงๆให้ตัวเองเทรดเป็นจริงๆพัฒนาตนเองจริงๆเอ็แนะนำพี่พลมากกว่าค่ะอย่าไป ก๊อปเลยอันนี้ไปของก๊อปเลยเอาจริงๆก็คือถ้าเขาดีจริงเขาคงไม่ก๊อปหรอกอืมใช่ อย่าเสียเวลาเสียเงินหรือเสียกำลังไปเรียนกับเขาดีกว่าค่ะ มาของจริงดีกว่าของจริงก็คือ win rate 80%ได้กำไรเสมอพอร์ตไม่แตกนะคะ ค่ะ ก็อยากให้รุ่นน้องอ่ะดูวิดีโออย่างน้อย2รอบขึ้นไปค่ะอันนี้จริงๆ ในประสบการณ์นะก็คือดูรอบแรกอ่ะรู้สึกว่ามันไม่จำอ่ะ มันไปแบบผ่านๆพอดูที่สองดูรอบที่สองอ่ะเราจะจำได้ว่า main หลักจริงๆอ่ะมันคืออะไรแล้วเราก็จดออกมาด้วยนะไม่ใช่แบบดูเฉยๆนะเราจดออกมาด้วยว่าวิดีโออันนี้พี่พลพูดถึงเรื่องนี้นะเพราะว่าเวลาเราไปทำ backtest อ่ะเราจะติดเราจะมีปัญหาอย่างหนึ่งเราจะมีปัญหาอะไรสักอย่างแหละที่เราติดแล้วเราจะได้รู้ว่าเนี่ยเราต้องกลับไปดูบทเรียนอันนี้นะค่ะแล้วก็เรื่องดูวิดีโอเนาะ2รอบขึ้นไปแล้วก็จดบทสรุป main หลักๆที่เราแบบว่า น่าจะเน้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องทำการบ้านก็คือดูรอบนึงเสร็จก็เริ่มทำเลยก็ได้นะเอ็ดว่าใช่เราจะได้รู้ว่าเราอ่ะอ่อนตรงไหนแล้วพอดูรอบที่สองอ่ะเราจะได้รู้ว่าแบบเนี่ยเราทำผิดตรงนี้นะเราก็แบบดูตรงเนี้ยแบบให้มันขึ้นสมองเลยอะค่ะแบบให้มันเป็นจิตใต้สำนึกไปเลย ใช่ใช่ ทำการบ้านเยอะๆจริงๆค่ะมันช่วยจริงๆมันช่วยให้เรารู้สิ่งที่เราไม่รู้ แล้วเราก็จะชินกับหน้าเทรด พอแบบถ้าไม่ใช่หน้าเทรดเนี้ยเราก็จะไม่เข้าเหมือนมันแบบ มันเหมือนคอมพิวเตอร์อ่ะเออใช่มันเหมือนคอมพิวเตอร์ถ้าเราแบบ ไม่เจออันเนี้ยเราก็จะไม่ทำอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการแบบสแกนไปในตัวอะไรเงี้ยค่ะคืออยากให้ทำการบ้านเยอะๆคือการบ้านมันช่วยจริงๆมันช่วยให้เรารู้ความผิดพลาดของเราเองอะแล้วเราจะได้แบบ เป็นการพัฒนาตนเองขึ้นไปเรื่อยๆด้วย ค่ะแล้วค่ะแล้วก็อย่าเพิ่งไปเทรดจริงนะเออเสียเวลาจริง เพราะว่าการเทรดจริงมันจะต้องจ้องกราฟทั้งวันใช่ไหมเออเราก็แบบมีประสบการณ์มาเนาะการเทรดจริงมันแบบมันก็แค่โฟกัสตรงการเทรดตรงนั้นเราไม่ได้โฟกัสตรงบทเรียนซึ่งเรายังไม่รู้เลยแล้วเราก็จะไปเทรดได้ยังไงมันก็เสียตังค์เหมือนเดิมอย่าเพิ่งไปเทรดค่ะเรียนแล้วก็ทำการบ้านเยอะๆส่งไปเลยส่งไป ใช่ เสียเวลาค่ะอย่าไปเทรดจริงเรียนเถอะ พี่ผ่านมาแล้ว <laughs> อย่าไปเทรดจริงเออพี่ผ่านมาแล้วเดี๋ยว win rate ไม่ได้เดี๋ยว win rate ไม่ได้นะไปเทรดจริงก่อน win rate ไม่ได้นะหนู จ้ะ